มายุมายุ ยุ ยุมันงอนแล้วหนูเดินไปนู่นแล้ว ยุมา ยุ ยุมันงอน ยุมันงอน มานี่มานี่ อย่าสวัสดีมันงอนมันงอน มันงอน มันงอนแมวงอน ยุว่ามันขี้งอน ป้อนขนม เอ้า จะต้องถือ น้องนัทอย่ากัดดิเลีย เลียอย่างเดียวเลียอย่างเดียว <laughs> อ่ะลูกหมู8 นาทีพอนะ <laughs> ไม่มีเวลาไม่มีเวลา นี่ ห้องมันรกจัดเจ๊เลยทำความสะอาดก่อน <laughs> รกมากๆเลยไม่อยากให้ใครเห็นเลยแบบโอ้โหแมว ติดวันพระวันโกนเนาะเราไม่มีเวลา มีกัดมีกัด เอา เอ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม นี่ต้องฉีกซองต้องผ่าซอง ผ่าซองไอ้ อร่อยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผ่าซองก่อน มันติดอยู่ในซองเยอะมากเลย อ้าว เออ เอออ่ะ ผ่าซองเลยเลียเลย ยุยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวแม่ต้องไปเอาซองใหม่ ยุยังไม่ได้กินยุงอนอยู่หน้าประตูแล้ว แล้วก็มีขนมปลา ปลาเป็นตัวตัว ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย น้องอยากทำไอ้นี่เก่งมากเลยอาหาร ทำอาหารเก่งมากเลยอ่ะน้องนัทชอบกิน อ่ะ ว้าวฮัลโหล my friend my friend thank you my friend นะ thank you my friend Hi hello my friend thank you thank you อ่ะ อ้าวย่าก็มาย่าสวัสดี วันนี้ทำความสะอาดติดด่านไม่ต้องติดไม่ต้องติดย่าข้ามมาเลยพอมันมีข้ามก็ข้ามเลยย่าไม่ต้องไปนี่มันหรอกเจ๊หมวยไม่ได้มาหวัง อะไรจากตรงนี้หรอก มัน แค่ว่าช่องผ่านมีช่องไว้พูดคุยสังสรรค์กับเพื่อนแค่นั้นก็พอใจแล้ว ย่านคนไอ้ อยากได้ขนมอีกใช่ไหม ยุยังไม่ได้กินเลย ย่าเขาก็ทักทายน้องหยา นะ ตู้เย็นมีแต่ขนมแมว มีแต่ของแมวทั้งนั้น ลองสีแดงดูมั่ง อ้าว อีก2 นาทีอีก1 นาทีฝ่าๆเจ๊หมวยก็จะลงแล้วนะ เจ๊หมวยไม่ไลฟ์อะไรเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรอก ไลฟ์อันนี้แล้วเดี๋ยวก็ลงแล้วก็จะสับให้เป็นคลิป เอ้าใครจะกินยุยังไม่ได้กินเลยมาลูกมาเดี๋ยวต้องไปไล่ป้อนยุหน่อยยุยังไม่กินเลยมันงอน ป้อนยุหน่อยเนาะ กินไม่ทั่วถึงกัน ยุ <laughs> ไอยุ เฮ้ยไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้มองกล้องแผลบแผลบแผลบ เราว่าเรื่องมากขี้เงาขี้งอน เหรอ my friend thank you my friend <laughs> เย็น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  <laughs> เย็น โคตรรำคาญเสียงยายคนนี้เลย อุ้ย ต้องรีบลงไลฟ์ <laughs> เสียงมันมาเข้า <laughs> บ้านโคนันจัดการให้แต่เช้าแล้ว <laughs> อะไร ที่บ้านโคนัน หมายถึงอะไรย่าบ้านโคนัน ฮะ ที่บ้านโคนันก็จัดการให้ ย่า หมวยจะบอกว่าปีนี้เขาเปลี่ยนเป็น เขาไม่ได้ไหว้เหมือนปีที่แล้วอ่ะคิดว่าคงไม่ได้ไปหรอกปีเนี้ย เพราะว่าตรงกับวันพระวันโกน แมวที่บ้านอ๋อหมวยลืมไอ้ส้ม ไอ้ส้มกับชื่อโคนันโอ้ลืมนี่เห็นไหม <laughs> โอ้นึกออกแล้วนึกออกแล้ว แย่งกันกินอย่างอร่อย เปลี่ยนมาเป็นนั่นแหละเดือนธันวาแหละ หมวยไม่สามารถที่จะไปได้ดูปฏิทินแล้วติดวันพระวันโกน บอกตรงๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปดูคลิปไม่ได้ไปอะไรเลยไปดูน้องอุ๋งอิง เบื่อหมวยเบื่อหมวยเบื่อ ไม่ ซ้ำๆซักๆอาจจะวันหนึ่งอาจจะไปดูคลิปหนึ่งคลิปของเมเดย์หนึ่งเมเดย์เพราะว่า เขาทำเป็นกลางๆเขาไม่เคยไปว่าอะไรใครของเหน่งเมเดย์หมวยดูอยู่ ดูของเหน่งเมเดย์แล้วก็เห็นองค์ปู่ก็กราบองค์ปู่ ว้าวเจมี่ my friend ฮัลโหลสวัสดีเอานี่มัน10 นาทีแล้วนี่หว่า สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ไปช่องที่เราเป็นแอดมินอ๋อ อ๋อแล้วหมวยก็ดูไอเนี่ยของแอดหนิงเนี่ยหมวยดูประจำของแอดหนิง แล้วก็ไม่ดูอะไรให้ใครอ่ะอ๋อแล้วก็มีอีกของไอ้นี่ คุณยูโร แล้วก็ของป่าช่างแม่ง เออ ก็เข้าไปดูอยู่ บางครั้งอะเราอยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ไปดูแต่ก็เบื่อแหละ ทุกวันนี้เบื่อ ใจเย็นๆละลูก เบื่อไม่อยากที่จะ รำคาญน่าเบื่อ น่าเบื่อ ไหว้แต่องค์ปู่แหละ ไม่ได้อะไรกับใครแล้ว น่าเบื่อ อย่างนั้นอย่างนั้น มีแต่หาผลประโยชน์กัน ยิ่งไอ้ช่องที่แบบว่าหลอกลวงหลอกลวงยิ่งไม่อยากไปดูเลย ไร้สาระเปลืองเสียเวลา เอาเวลามา หาดูคลิปให้เพื่อนยังไม่ค่อยมีเวลาเลยไปดูอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ดูอ่ะจริงๆย่าหมวยพูดแบบว่าไม่กลัวย่าจะว่านะ เอาเวลานะ ไปดูคลิปให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนที่มาติดตามเราอะไรเงี้ยเพราะเราทำช่องอะ ไปดูคลิปดูอะไรให้เพื่อนยังจะไม่ค่อยมีเวลา ไม่อยากที่จะไปสนใจอ่ะเบื่อเบื่อดูแล้วก็เบื่อ อะไรอย่างนั้นแหละซ้ำๆซากๆ เออเก่งมากแล้วก็กินน้ำ12 นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมวยขอลงคลิปแล้วนะ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับนะครับ อร่อยไหมลูก อร่อยกันไหมเนี่ย หืม อร่อยอร่อยเดี๋ยวกินน้ำกันนะช่องใหญ่เขาไม่มาดูให้เราหรอก เออใช่เขาไม่มาดูให้เราหรอกแต่ทีนี้ว่าเราอยากเห็นองค์ปู่เราอยากดูสถานที่ที่ปู่เราก็เข้าไปดูให้เมนไม่ ดูช่องเมเดย์อ่ะ ดูก็ไม่ได้ดูจบคลิปเลยนะดูข้ามๆดูแบบว่า มีอะไรถวายองค์ปู่ ไปกราบองค์ปู่เรื่องของเรื่องกราบองค์ปู่ กราบองค์ปู่ยศสุวรรณปู่ปาริจิตแค่นั้นแหละไม่ไปอะไรกับใครแล้ว ให้มาเยอะแล้ว อย่างคนอย่างเราอะเราให้ขนาดนั้นนะถือว่าเราให้เยอะแล้ว ให้เยอะแล้วไม่ได้ว่ามีความดีความเด่อะไรเลยนะ ไหว้นางรำเราก็ต้องจัดไปต้องกี่ชุดแล้ว เครื่องเสียง เท่าไหร่วะเครื่องเสียงเราลงไป500ไหนจะค่าไฟอีก ไฟส่งองค์ปู่อ่ะ แล้วไหนอันไหนบ้านไหนเขาทำอะไรเราก็ทำต่อไปนี้ไม่ให้แล้วเพราะว่า ปู่อยู่รอดแล้ว ปู่อยู่รอดแล้ว ช่องเล็กๆนี่แหละให้ใจเต็มร้อยถูกต้องเฮ้ยพี่ไอ้นี่ย่าจ๋าไอ้ อะไรวะตาน้อยกระบะไก่อะไรน่ะ โอ้ยแกแบบไปติดตามอุ๋งอิงอ่ะโอ้ยแกเป็นหมื่นๆแล้วจ้ายอดผู้ติดตามแกเป็นหมื่นๆแล้วคนดูหุย โหยโคตรรุ่งเลย เดี๋ยววันที่28รู้สึกว่าจะมาที่แถวแถวมินนะ ย่ามาไหมย่า โอ้ยเดี๋ยวหมวยติดต่อคุยกับย่าทางไลน์นะ นะย่านะ นั่นแหละนั่นแหละกระบะไก่กระบะไก่อะไรนั่นแหละอุ้ยเดี๋ยวหมวยคุยทางไลน์นะ เดี๋ยวหมวยขอลงคลิปก่อนนะสวัสดีขอบคุณค่ะ อ้าวนี่อิ่มแล้วนอนแล้ว ขอจบคลิปภาพนี้เนาะ